มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ครูกระแตอยู่ที่ไหนเอ่ยคะพี่แมม
ที่สุรินทร์ค่ะ
วันนี้เรามาไลฟ์สดเขาเรียกว่าไลฟ์สด Impact ค่ะ เวลา 18 โมงนะคะ 18 นาฬิกานะคะ เป็นการเคารพธงชาติ
สุรินทร์ค่ะ
ของสุรินทร์ที่แม่มดออนไลน์นะคะเราอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ของแม่มดออนไลน์ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่คือพี่แหม่มนะคะ ได้ผลลัพธ์จากการที่ได้ผลลัพธ์จากอะไรคะพี่แหม่ม
โกโก้ค่ะ
โกโก้ใครดื่มคะพี่แหม่ม
แม่ค่ะ
แม่ดื่มโกโก้ทำไมคุณแม่ถึงได้ดื่มโกโก้คะ
เพราะว่าเดินไม่ได้ค่ะ
คุณแม่เดินไม่ได้ เกิดจากอะไรถึงเดินไม่ได้คะ
ก็น่าจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เดินเดินหักขา
เดินคุณแม่บอกว่าเดินเดินขาหักหักขาเดินเดินขาหักหักขานะคะ คุณแม่อายุเท่าไหร่นะคะ
77 78ค่ะ
77
70ยังแจ๋ว
70 70ยังแจ๋วคุณแม่บอก70ยังแจ๋วนะคะ ก็ ประทับใจในเรื่องของโกโก้เนาะเพราะว่าคุณแม่ได้ผลลัพธ์ แล้วพี่แหม่มก็สั่งซื้อกาแฟ กับโกโก้มาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะเห็นอะไรนะคะในการที่
ผลลัพธ์ค่ะ
ผลลัพธ์ในกาแฟกับโกโก้ สั่งมาทานเองหรือว่าสั่งมาทำธุรกิจคะกาแฟ10กล่องโกโก้10กล่องเนี่ยค่ะ
ก็ทานเองด้วยแล้วก็ทำธุรกิจด้วยค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะน้องข้าวปุ้นเนาะวันนี้ไลฟ์ชนกันกับแม่คุณวันนี้เราไลฟ์ เขาเรียกว่าไลฟ์อิมแพกกันค่ะ คือไลฟ์วันที่ทุกเวลานะคะ 18 นาฬิกานะคะ ของแม่มดออนไลน์ค่ะ เขาเรียกไลฟ์เพื่อชาติไลฟ์แห่งชาตินะคะ นี่คุณยายที่ได้โกโก้เนี่ยค่ะ เราถ่ายทอดสดนะคะ แม่มดออนไลน์ตอนนี้ครูกระแตนะคะ เดินทางจากปทุมธานีมาที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มา ช่วยทีมงานเรื่องของการทำออนไลน์ คนส่วนใหญ่นะ อยู่ออฟไลน์คืออยู่ในพื้นที่แบบนี้ อยากเอาตัวเองสู่ออนไลน์ พี่แหม่มอยากไลฟ์สดคุณยายนะคะ ตอนนี้โด่งดังนะคะ ไปที่อเมริกาแคนาดา คุณยายชื่ออะไรเร็วคน
ระเบียบ
คุณยายระเบียบเนาะทีมงานที่อยู่อเมริกาแคนาดา แล้วก็ สวีเดนเนาะ
ค่ะ
สวีเดนนอร์เวย์จะได้รู้จักคุณยายระเบียบจากผลลัพธ์ น้องลุงสิริเพนอยู่ที่จักราชจากคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนกันตั้งแต่แรกเกิดเลยนะน้องลูกเนาะนั่งวีลแชร์ขาดอากาศหายใจตั้งแต่แรกเกิดทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เป็นคนที่ดื่มโกโก้ เหมือนคุณยายเลยแข็งแรง เดินจับราวอย่างเงี้ยได้เป็นชั่วโมง แล้วน้องก็เก่งในเรื่องของไอทีมากๆค่ะ เรามาไลฟ์อิมแพคทุกคนเห็นไหมคะ แม่มดออนไลน์นะคะ ใครเข้ามาแชร์ไลฟ์สดนี้ไปนะคะ เพราะแม่มดออนไลน์เราค่ะไลฟ์สดอิมแพคกันค่ะเขาเรียกว่า ไลฟ์แห่งชาติเลยค่ะ พี่แหม่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันแบบ 18 นาฬิกานะคะ ตรงเป๊กเราจะมาไลฟ์สดกันให้ทุกคนนะคะ รู้จักแม่มดออนไลน์นะคะ น้องลุงตั้งกล้องไลฟ์สดได้นะคะ เราจะไลฟ์ต่อเนื่องหรือว่าไลฟ์เหมือนเคารพธงชาติได้เลยนะคะ ให้รู้จักแม่มดออนไลน์จากคุณยายระเบียบ ได้ผลลัพธ์นะคะ77 กว่าแล้วยังตัวจริงยังสาวปิ๊งอยู่เลยนะ เนี่ยอายุได้ขนาดนี้หนูแบบ อยากได้แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ คุณยายตัวจริงนะ ดื่มโกโก้ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย โกโก้อร่อยนะคะแล้วก็คุณยายก็คือมีเหล็กที่ขาเนาะ
จ้ะ
มีดามเหล็กที่ขาเวลาอากาศหนาวจะปวดเนาะ
ปวด
ปวดจะทรมานความปวดคือความทรมานแต่วันนี้ต้องขอบคุณแม่มดโกโก้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านประธานมาดามหนึ่งผู้หญิงยุคใหม่และบอสนาที่ผลิตโกโก้ผลิต กาแฟผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้
นี่ค่ะ
ช่วยคนได้เยอะช่วยคุณยายระเบียบ ช่วยน้องลุงแล้วก็ช่วยอีกใครอีกหลายคนอย่างเจ๊เฉลาไก่ต้มน้ำปลาที่อยู่จันทบุรีค่ะแกเป็นอัมพฤกษ์เนาะติดเตียงนอนติดเตียงเลยนะแบบนี้เลยค่ะมา2
จ้ะ
เดือนแกก็ดื่มกาแฟผสมโกโก้เนี่ยค่ะไทรอยด์เบาหวานลดลงค่ะแล้วก็อาการที่ว่าเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกอะค่ะแกก็เดินได้แล้วก็มาทำอาหารทำอาชีพทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ได้เนี่ยค่ะน้องลุงก็มา confirm ว่าสิ่งที่น้องลุงได้ผลลัพธ์ชัดเจนนะคะจากการที่ดื่ม แม่มดโกโก้แล้วก็แม่มด Coffee ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทแม่มดออนไลน์ใครเอ่ยโปรไฟล์สีแดงๆสวัสดีค่ะคุณ บุญปันมหาพรหมนะคะยินดีต้อนรับนะคะคนใหม่นะคะกดไลค์กดแชร์กดทักทายได้นะคะ ประกาศให้แม่มด ออนไลน์นะคะได้ช่วยคนทั่วโลกนะคะจากผลลัพธ์ที่เราได้ดื่มผลิตภัณฑ์เป็นกลุ่มอาหารเสริมค่ะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพโกโก้เพื่อสุขภาพ ดื่มแล้วได้หลายเรื่องเนาะได้สายตาได้เรื่องของผิวผมขนเล็บได้ความแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ทุกคนนะแชร์ช่วยชาติแชร์ช่วยคนบนโลกใบนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ที่คนบนโลกใบนี้ดื่มกันอยู่แล้วค่ะดื่มกาแฟดื่มโกโก้อยู่แล้วแต่เราดื่มผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะแนะนำเลยนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์แต่ถ้าใครนะคะสนใจเรื่องของอยากจะซื้อไปทานหรืออยากจะทำธุรกิจอยากมีเขาเรียกมีหน้าร้านกาแฟร้านโกโก้ค่ะอยู่บนมือถือได้ธุรกิจแบบพี่แหม่มนะคะพี่แหม่มมีรายได้จากกำไรขายปลีกจากการขยายธุรกิจทักพี่แหม่มได้เลยนะคะพี่แหม่มเฟซพี่แหม่มชื่ออะไรนะคะโอ้คนใหม่เข้ามาเยอะเลย
ชื่อแหม่ม แหม่มวราพรจิตตั้งลีลาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวครูกระแตจะแชร์พี่แหม่มไปไว้ที่หน้าเฟซนะคะพี่แหม่มทักพี่แหม่มได้เลยค่ะคนใหม่เข้ามาเยอะเลยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณ ถ้าชื่อเล่นใครมีชื่อเล่นทักทายกันได้นะคะเผื่อว่าครูกระแต อ่านชื่อนะคะคุณ ไผ่ตันนะคะคุณไผ่ตันค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณไผ่ตันและคุณบุญตันคุณบุญปันนะคะยินดีต้อนรับเนี่ยค่ะที่เข้ามาโบกทักทายคนใหม่เข้ามาเยอะเลยค่ะนี่ค่ะมีคนรู้จักคุณยายระเบียบด้วยผลลัพธ์จากการดื่มโกโก้แล้วพี่แหม่มอร่อยไหมคะกาแฟกับโกโก้
อะไรค่ะ
เอากาแฟผสมโกโก้จะได้รสชาติของมอคค่านะคะจะได้รสชาติของมอคค่าวันนี้ครูกระแตลงพื้นที่มาสอนออนไลน์ออฟไลน์กับพี่แหม่มค่ะสนุกมากต้องขอบคุณพี่แหม่มเนาะ
มอคค่า จ้ะขอบคุณครูกระแตเช่นเดียวกันค่ะ
ได้แบบว่า <laughs> แบบว่าเราครูกระแตรู้เลยว่าวิธีการสอนออนไลน์ออฟไลน์ค่ะมันมีหลายคนนะคะอยากจะเรียนรู้ออนไลน์เนาะพี่แหม่มเนาะแต่มันจะมีบางปุ่มใช่ไหมพี่แหม่มเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
มึนไหม
ก็มึนเหมือนกันค่ะ
<laughs> ได้กี่เรื่องคะวันนี้พี่แหม่มวันนี้พี่แหม่มเป็นนักเรียนที่แบบสุดยอดเลยค่ะจดทุกอย่างที่ครูกระแตสอนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีกลุ่มเรียนรายรับเนาะ
จ้ะ
เรามีกลุ่มเรียนรายรับเดี๋ยวให้พี่แหม่มเข้าไปเรียนแล้วให้คุณยายระเบียบเข้าไปเรียนด้วยเอาพูดภาษาเขมรให้ คน
ไทยนายมั้ง ทำไมไทยนะ
ก็ พระโตกับบัตร
พอโตก็
จึงบะ
บัดชื่อก็เดินบานก็เด็กรั่วหบบายบานสุขภาพก็แข็งแรงดีใจจน
ดบาน ก็ระเมื่อก็ระเมื่อขนองนะก็บัตร
ก็คันก็หายด้วย
เห็นไหมคะเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะ
สุดยอดเลยขอบคุณ
ได้ครบทุกภาษาเลยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
นะคะคุณยายบอกว่าขอบคุณขอบคุณเนี่ยค่ะ
ขอบคุณยาสมุนไพร
จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อยอรพภาค่ะ
จ้าจ้า
นี่พี่น้อยนะคะก็คือนาง12ที่ซื้อกาแฟแบบนี้ค่ะไป12ลัง600กล่องเพราะผลลัพธ์ที่ได้แล้วก็มีทีมงานอยู่ที่อเมริกาพี่ทิพย์นะคะพี่ทิพย์พี่โสพี่โอ้เยอะแยะมากมายค่ะแม่มดคอฟฟี่แม่มดโกโก้นะคะเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์นี้ไปด้วยกันเนาะพี่แหม่มเนาะเดี๋ยวกับครูกระแตจะเดินทางไปที่
จ้ะ
จ้า
นครราชสีมาต่อเนาะเดี๋ยวเราเจอกัน
จ้าโชคดีไปนะคะ
จ้า
ในครั้งหน้านะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
คุณครูกระแตมากค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ